บันเทิงมื้อเที่ยง
Take care ดูแลคุณ
ช่วง Take Care ดูแลคุณค่ะ วันนี้เป็นเรื่องของไฟเบอร์ค่ะนะคะไฟเบอร์สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เพราะว่าสามารถเปลี่ยนชีวิตของดาราสาวได้ แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเรา เธอก็เปลี่ยนชีวิตด้วยไฟเบอร์เหมือนกันค่ะ ต้อนรับคุณเซียนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะส
สวัสดีค่
ับสวัสดีคร
วัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่
ับ
โอ้โห
ะ
มีความสำคัญมากนะไฟเบอร์เนี่ย
เออนอก
เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ
ครับ
เออ
เปลี่ยนชีวิตแบบว่าปลอดภัยด้วยนะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย
ค่ะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าเอ่อเซเป็นแฟนคลับของพี่ติ๊กกัญญารัตน์อยู่
ค่ะ ดาราที่ว่าคือพี่ติ๊กกัญญารัตน์ใช่
ใช่
อืม
ไหม
ซึ่งตาม ไอ จี พี่ติ๊กอยู่ แล้วก็จะเห็นว่าพี่ติ๊กเนี่ยพาไปชิม พาไปเที่ยว ไปต่างประเทศ ไปประเทศนู้นประเทศนี้ แล้วก็พี่ติ๊กจะโพสต์ลง
อืม
ไอ จี ตลอดว่า
ค่ะ
มีตัวช่วยดีๆ ก่อนไปจัดหนักจัดเต็มที่
ครับ
เออ
ญี่ปุ่นบ้างล่ะ ที่เกาหลีบ้างล่ะกับ sb Fiber ตอนที่เราเห็นเราก็ยังรู้สึกเฉยๆนะ
อ่ะ อ่ะ ค่ะ
ก็ยังเฉยๆอยู่
ครับ
อือหือ
แต่มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยพี่ติ๊กโพสต์รูปรูปร่างตัวเอง
อืม
อือหือ
ลง ไอ จี ตัวเอง แล้วต้องบอกว่าบอกว่าน้ำหนักลงไป
อืม
ยี่สิบกิโลกรัม
อ
โอ้โ
ภา
ืม
ห
ยใน สอง เดือน
โอ้โ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าด้วยการที่พี่ติ๊กเป็นคนโครงสร้างใหญ่
ห ครับ
อือฮะ
อยู่แล้วโดยโดยเป็นกรรมพันธุ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
สามารถลงไปได้ ยี่สิบ กิโลกรัมภายใน สี่ เดือนเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่ Amazing มาก
มากส
เซียเลยิไปซื้อมาทานตาม
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตคือน้ำหนักลงไปทั้งหมด สิบห้า โล
โอ้โห
เพราะว่าวันนั้นที่ไปซื้อมาทานตามเนี่ยคือก็มีปัญหาในเรื่องของรูปร่างเช่นเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
แต่สำหรับเซียนเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าเป็นคนผิดวินัยทานจุกทานจิกทานดึกทานเยอะทานเล็ก
อ๋อ
อืม
ทานน้อย
อุ้ยคุณผิดหมดเลยนะ
ดื่มแอลกอฮอล์
อืม
ใช่แล้วก็คือด้วยความที่ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะจะสามารถอ้วนได้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนที่ตัวเล็กมาตั้งแต่สมัยก่อนอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อืม
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าพอมันมาอ้วนแบบว่าแบบแบบไม่รู้ตัวเนี่ยพอมีแต่
อืม
อ่าฮะ
คนทักปุ๊บตอนนั้นเนี่ยทำทุกอย่างเลยที่มีอยู่บนโลกใบนี้
ครับ
อ๋อ
เดินเข้าสถาบันเสริมความงามไปดูดไขมัน
อ่า อ่า
อืม
ล้วงคอออกทำทุกอย่างที่ที่ที่อยากจะผอม
โอ้โห
ครับ
ค่ะ
คือโยโย่ก็โยมาแล้วเป็นสิบกิโลกรัม
โอ้โห
ค่ะ
ใช่ทีนี้พอทานปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเลยณตอนแรกเลยเนี่ยระบบขับถ่ายกลับมาดีขึ้น
อ่า
อืม
เพราะว่าจริงๆเป็นคนระบบขับถ่ายพังไปแล้วเพราะเคยไป
อืม
ค่ะ
เคยไปพึ่งทางเลือกผิดๆกับยาถ่าย
อ่าฮะ
อืม
อพอระบบขับถ่ายดีขึ้นปุ๊บเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างตามมาหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
รูปร่างดีขึ้น
เออ
อืม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย firm ด้วย
อ่า
เออ
คือไอตัวเคยเคยทานยาลดความอ้วนมา
ค่ะ
ลงไปเป็นสิบกิโลกรัม
อืม
อ่าฮะ
มันลงแต่ว่ามันย้วยๆ
อ่
อืม
คือมันย้วยๆไปหมดเลยแต่ว่าอันเนี้ยพอทานแล้วมันก็
า ค่ะ
firm ขึ้นด้วย
อ่า
ครับ
ต้องบอกว่าหลายคนฟังแล้วเนี่ยอยากจะรู้แล้วเราว่า
ฮะ
sb fiber มีการทำงานยังไงมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ครับ
หนึ่งส่วนประกอบของ sb fiber นั่นก็คือใยอาหารจากต้นกัว
ยังไงอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ต้นกัวเนี่ย เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้ยิน
ครับ
อืม
แน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเป็นพืชประจำชาติของประเทศอินเดีย
อืม
อ่าฮะ
เราไปจดลิขสิทธิ์มาเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยที่จะมีต้นกัวเนี่ยอยู่ในส่วนประกอบของ
ค่ะ
sb fiber
ครับ
ค่ะ
คุณสมบัติของต้นกัวค่ะหนึ่งเลยสามารถดีท็อกลำไส้ได้
อือหือ
อืม
เมื่อดีท็อกลำไส้แล้วลำไส้คุณสะอาดแล้วเนี่ยวันนี้คุณจะทานวิตามินตัวไหนก็แล้วแต่ที่มันมีอยู่บนโลกใบนี้
อืม
จะเป็นวิตามิน
อือหือ
E จะเป็นคอลลาเจนจะเป็นวิตามิน ซี เนี่ย
ครับ
ร่างกายของคุณเนี่ยจะดูดซึมได้เต็มที่ถึง
อ๋อ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคุณตั้งแต่คุณเกิดมาเลยเนี่ยถ้าคุณไม่มีการดีท็อกลำไส้เนี่ย วันนี้คุณทาน junk food ทานอาหารที่มีไขมันสูง
อืม
ค่ะ
ทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะไปมันจะไปเกาะอยู่ตามผนังลำไส้
ไปเกาะไว้ อืม
อืม
พอเราทานวิตามินตัวไหนไปก็แล้วแต่เนี่ยมันจะดูดดูดซึมไม่ได้
มันจะไม่ซึมเงี้ยเหรอ อ๋อ
เออ
ตัวส่วนประกอบหลักๆของต้นกัวเนี่ยนอกเหนือจากทำให้ดีท็อกลำไส้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ยังสามารถเอาไขมันเลวออกจากร่างกายได้ด้วย
โอ้
โอ้โห
ไอ้พวกเซลลูไลท์ทั้งหลาย
อืม
ค่ะ
ปีกเหนียงหรือว่าจะเป็นตรงตรงคางตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ฮะ
เออ
เป็นไขมันเลวทั้งหมดเลย
คางสองชั้นเนี่ยนะ
ใช่
ใช่ต้องบอกว่าหรือคนที่ผอมเนี่ยก็ยังมีเซลลูไลท์
อือหือ ใช่ใช่
อืม
นั่นก็คือไขมันเลว
ใช่ เห็นเยอะมาก
อืม
คือมันอยู่กับเรามานานมากจนมันฝังเข้าไปเป็นชั้นเป็นเป็นผิวหนังชั้นเดียวกับของเราชั้น
ครับ
ค่ะ
ในสุดนั่นเองซึ่งต้นกัวเนี่ยสามารถเอาไขมันพวกนี้ค่ะออกได้ด้วยวันละนิดวันละนิดค่ะ
อือหือ เพียงแค่มีต้นกัว
โอ้ดีจังเลย
ใช่
ในร่างเรา
เออ
ใช่
ก็จะช่วยเราได้แล้ว
ใช่
เออ
เออ
คือเราจะเห็นว่าทุกวันนี้สาวสาวอินเดียเนี่ยเป็นได้เป็นนางงามจักรวาลเยอะมาก
เออ
อืม
แล้วนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเขามีรูปร่างที่ดีแล้วมันไม่มีอีกแล้วนะคะที่สาวอินเดียจะมีพุงพุ้ยๆเหมือนสมัยก่อนเพราะว่า
เอ
เออ
ตัวต้นกัวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลยด้วย
อ
อืม
นะคะนอกเหนือจากต้นกัวแล้วเนี่ยยังมีบุกจากญี่ปุ่นด้วย
อือหือ
ครับ
บุกแน่นอนเป็นไฟเบอร์อีกชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นแต่ว่าบุกจากญี่ปุ่นอันเนี้ยมีสารอาหารครบทั้งห้าหมู่
อืม
ครับ
คือเซียลงไปสิบห้าโลพี่ติ๊กลงไปยี่สิบโล
อ่า ค่ะ
อืม
ก็ไม่โทรมนะคะ
อ๋อจริง
เออ
ก็ไม่มีแบบว่าขอบตาคล้ำ
คือมันมีประเภทบุกที่ไม่มี
อืม
ใช่
สารอาหารก็มีแต่บุกจากญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ มีสารอาหารครบทั้งห้าหมู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ว่ามันไม่โยโย่
ครบเลย อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าอย่างตัวเองเนี่ยจะลงมาสิบห้าโลพอแล้ว
ค่ะ
หยุดทานแล้วเนี่ยก็ไม่ได้โหยหาอาหารกลับไปสวาปามอาหารมันเป็นหลักการเดียวกันของของไอ้พวก
อ่า อืม
คนที่ทานยาลดความอ้วนมา
เออ
เออ
แล้วอดอาหารแต่ตัวนี้
เออ
เออ
มันไม่โยโย่แน่นอนเพราะว่ามีบุกจากตัวนี้นะคะ
ค่ะ
อ่า
ตัวสุดท้ายเป็นใยอาหารที่มีชื่อว่า psyllium husk
ครับ
อืม
psyllium husk ตัวนี้มีการวิจัยแล้วในประเทศไทยค่ะว่าสามารถลดอาการบวม
อืม
อืม
ที่เกิดจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดเลย
โอ
ลดอาการบวมที่เกิดจากอาหารรสจัดทั้งหมดเลย
อืม้
อืม
คือสาวๆนี่จะชอบเข้าใจผิดคิดว่าการทานส้มตำทุกๆมื้อเนี่ยจะทำให้ลดความอ้วน
อ๋อ
อืม
เพราะว่ามันเป็นผักหมดเลย
เออ
อืม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกส้มตำหรือพวกอะไรพวกนี้มันเป็นอาหารที่มีโซเดียมสูง
ค่ะ
อืม
มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยบวมบวม
อืม
อืม
น้ำแต่จริงๆแล้วถามว่าผู้หญิงกับส้มตำมันเป็นของคู่กัน
อืม ค่ะ
อืม
มันขาดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีตัวช่วยที่ดีแบบ psyllium husk ตัวนี้
ครับ
ซึ่งเราเอารวบรวมไฟเบอร์ทั้งหมดเนี่ยคือจริงๆไฟเบอร์เนี่ยมันมีเป็นร้อยกว่าชนิด
เออ
ครับ
ค่ะ
ที่มันมีอยู่บนโลกใบนี้นะคะแต่ว่าทั้งสามชนิดเนี้ยเราเอามารวมกันเพราะว่าเรามองแล้วว่ามันมีคุณสมบัติที่จะช่วยในเรื่องของทั้งดีท็อกทั้งเอาไขมันออกด้วย
ค่ะ
ทั้งช่วยเติมผักให้กับร่างกายทั้งช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด
ค่ะ
ทั้งช่วยให้สารอาหารด้วยเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยทั้งสามตัวเนี้ยเป็นธรรมชาติที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้
โอ
โอ้โ
จริง
้
ห
นะ
ๆนะคะ
ก็เรียกได้ว่าฟื้นฟูสุขภาพปรับระบบภายในแล้ว
อืม
ใช่
แถมได้รูปร่างที่ดีสัดส่วนที่ดีตาม
ใช
firm ด้ว่ยอ่ะ
มา
ใช่ คือมันได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยจะชอบตรงนี้
ค่ะ
ครับ
นะคะ มันไม่ได้ว่าสวยอย่างเดียว
อ่
อ่า
ซึ่งวันนี้เนี่ยใครที่จะอยากใช้วิธีที่
า
อืม
พี่ติ๊กใช้วิธีที่จะใช้นะคะพี่ติ๊กลงไป
อืม
ยี่สิบ กิโลกรัม
คุณเซียลงไปเท่าไหร่
อืม
สิบห้ากิโลกรัม
อื
โอ้โห
ม
สี่ เดือน เป็น
โอ้โ
ค่ะ
โปรแกรมของพี่ติ๊กกับของเซียเนี่ยนะคะ
ห ครับ
วันนี้เนี่ยจะไปขอโปรโมชั่นมาให้
อ่า
อ่าฮะ
สี่ กล่องจากปกติเกือบ สี่พัน บาทเนี่ยลดไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเป็นแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้น
เลิศ
อืม
คุ้ม
แล้วก็ สิบเก้า สายแรกที่โทรเข้ามาทันนะคะ
ค่ะ
แถมให้ฟรีอีก หนึ่ง กล่องทันที
เฮ้ยเป็น
ฮะ
เท่ากับ
ห้ากล่องเลยเหรอ
ใช้เท่ากับเป็น สี่ กล่องแถม หนึ่ง กล่อง
อ่า
จากเมื่อกี้บอก
เออ
สิบเจ็ด บาท ตอนนี้จะเหลือเพียงแค่ สิบสาม บาทเท่านั้น
โอ
คุ้มไปอ้
นี่กินได้ครึ่งปีกับ
ีก
ใช
แต่จ่ายแค่
ครึ่งปีเลยนะ
่
เท่าไหร่นะ
จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้น
โอ้โหคุ้ม
เฮ้ย
เฉลี่ยวันละ
มาก
สิบสาม บาทต้องบอกว่าเราวันนี้เราเดินออกจากบ้านเนี่ย
อือหือ ค่ะ
เราซื้อกาแฟหนึ่งแก้วก็เกินแล้วนะ
อืม
ใช่ส
อืม
เราซื้อเราซื้อ
ิ
ข้าวข้าวกินกล่องเดียวก็เกินแล้วเลยอ่ะ
ถูก
อืม
อ่ะเราซื้อเรายกตัวอย่างของที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกาย เช่น
อ่า
เออ
เช่นบุหรี่
อ่
เออ
เช่นแอลกอฮอล์
า อ่า
เออ
เช่นอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีประโยชน์เนี่ยเสียเสียเสียว่ามันเกิน สิบสาม บาท
ไส้กรอกอะไรอย่าง
เออ
ใช่แต่วันนี้
เงี้ย
สิบสาม บาทเนี่ยมันมันช่วยทำให้สุขภาพคุณดี
อืม
แล้วก็บุคลิกภาพคุณดี
อืม
สุขภาพจิตดี
อืม
ไม่ต้อง
ค่ะ
อืม
เสียเงินเยอะมากด้วยนะคะ
อืม
รีบโทรมาจองสิทธิ์ด่วนนะคะ
อืม
สี่ แถม หนึ่ง วันนี้ให้แค่ สิบเก้า สาย หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า นั่นเองนะคะสำหรับใครที่กำลังท้อแท้อยู่นะคะ
ค่ะ
อย่าท้อนะคะ เพราะว่าจริงๆเซอร์เคยท้อมาแล้วด้วยแต่
อืม ครับ
อืม
ว่าวันนี้เนี่ยกลับมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้
อืม เพราะตอนนั้นคุณบวมจากภาพที่เห็นเนี่ยเหมือนบวมลดยากมากเลยนะ
อืม
บวมบวมจากยาลดความอ้วน
อืม
แล้วก็
เออ
พังทุกอย่างอะค่ะคือทำ
อืม
เออ
ทำทุกอย่างที่ที่คือเราคิดว่าเรารู้อยู่แล้วมันจะโยโย่
อืม
อืม
แต่เราคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราหยุดทานปุ๊บเนี่ยเราจะห้ามหักห้ามใจตัวเอง
มันคงไม่เกิดกับฉันอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ใช่
เออ
ไหม
คือโยโย่เนี่ยมันคือหลักการของคนที่ขาดสารอาหาร
ครับ
อืม
แล้วกลับไปสวาปามอาหารเพราะว่าร่างกายมันขาดสารอาหารมานานแล้ว
อืม
อืม
ก็คิดว่าถ้าเราหยุดกินยาเนี่ยเราเราห้ามใจตัวเองไม่ให้กินอาหารพวกนั้นได้แต่
อืม
อืม
จริงๆเรื่องที่เกิดขึ้นมันทำไม่ได้ประสาทของเรามันโดนกดมานานค่ะ
อืม อืม
อืม
อิ่มแล้วก็ยังอยากจะกินอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นผิดวินัยนั่นเอง
อืมมันก็จะดีดนี้เลยเนาะ
เออ
ดีดมากแล้วก็
เนาะ
เออ
เราเราเราเรียกได้ว่าระบบการเผาผลาญมันพัง
ค่ะ
ครับ
มันเหมือนกับเราไม่ได้รับอาหารมานานเนี่ยร่างกายมันช็อกพอ
อืม
อืม
พอเรากลับมาทานอาหารอีกทีร่างกายมันช็อกว่านี่คืออะไร
เออ
มันก็มันก็ไม่รู้ว่ามันจะย่อยยังไงเผาผลาญ
อืม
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 ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปอย่าไปเลือกใช้วิธีผิดๆเลยค่ะเลือกใช้วิธีธรรมชาติดีกว่าซึ่งไม่มีผลต่อตับต่อไตต่ออะไรด้วย
อ่า ครับ ครับนะ
นะคะ
เออ
ฮะอ่าย้ำโปรดสักครั้งหนึงครับคุณเสียฮะ
สี่กล่องแถมหนึ่งกล่องค่ะ หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะศูนย์สอง
ค่ะ
ค่ะ สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า หรือว่า หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นั่นเองค่ะ
โอ้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี
เออ เนาะ
นอกจากตอบโจทย์ให้ตัวเราเองคืออยากน้ำหนักลงแล้วยังตอบโจทย์ให้กับสุขภาพภายในร่างกายเราเองด้วยเนาะ
ใช่ครับผมแค่วันละ สิบสาม บาทเท่านั้นเองนะฮะ
รีบโทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณเซียนะคะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ะ
อ่ารีบโทรมาด่วนเลยครับผมที่
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะ
เหมาะกับทุกคนนะ
ใช่นะ ใครที่อยากจะมีหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีในเวลาเดียวกันนะครับ
อืม
รีบโทรมา
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึงก่อนนะฮะ
Take care ดูแลคุณ
บันเทิงมื้อเที่ยง